สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ มีข่าวดีเข้ามาหากฐิน มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกฐินเด้อพี่น้อง แต่กฐินบ่ได้รับค่ะพี่น้อง ไม่ได้รับ เป็นหยังคือบ่รับ กฐินสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย ข่าวดีที่ว่านี่คือหยังว่าติ ข่าวดีก็คือกฐินน่ะ จะโดนว่าจ้างเนาะพี่น้อง ได้ไปทำงานขับรถให้นาย เป็นเงินเดือนบาดนี้พี่น้อง แต่ก่อนรับเป็นจ็อบแม่นบ่ บาดนี้เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าจะจ้างกฐินเป็นรายเดือนพี่น้อง นี่สายจากเด้อนี่ คุณแม่มาลัย คุณแม่มาลัยสิแนมเห็นบ่พี่น้อง ตั้งแต่ก่อนต้นเดือนเนาะพี่น้อง กฐินก็เฮาก็ได้มีเวลาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาบอกว่ามาขับรถให้แม่แน่ลูก จั่งซั้นจั่งซี้นะ แม่สิจ้างเป็นรายเดือน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คุณแม่มาลัยเป็นนายกสโมสรไลออนนะคะ ของศรีสะเกษพี่น้อง บาดนี้เพิ่นโทรมาในช่วงที่กฐินน่ะ เข้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง กฐินไปโรงพยาบาล กฐินต่างๆนานาที่ผ่านมา ก็พี่น้องเบิ่งกฐินก็จะรู้ว่ากฐินร่างกายบ่สมบูรณ์แล้วเนาะพี่น้อง ก็นั่ง กฐินก็ต้องนั่งเบาะนั่งหยัง การที่จะไปขับรถไกลๆนั่นก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้กฐินจะนอนจะนั่งจะหยังมันเป็นปัญหา เป็นความทุกข์นั่นละ ว่าง่ายๆ กฐินก็เลยได้ปฏิเสธเพิ่นพี่น้อง เพราะว่ากฐินไม่สามารถปฏิบัติงานตรงนั้นได้อย่างเต็มที่ และอีกอย่างมันก็จะเป็นความทรมานของเฮาเกินไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่ากฐินก็บ่ได้แข็งแรง เพราะว่าการนั่งมันก็จะทับก้อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก้อนก็ยังผ่าออกไม่ได้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วง 1 เดือนที่หมอเขาให้ออกกำลังกายอยู่นะคะ ก็เลยปฏิเสธโอกาสดีๆ สิ่งดีๆไปเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิจ้างเป็นเงินเดือน กฐินก็ออกจากงานที่กรุงเทพฯเนาะ ขับรถผู้บริหารก็โหยหามาตลอดนะพี่น้อง ว่าก็อยากมีงานประจำแม่นบ่ล่ะ จะได้มีเงินเป็นเดือนนี้ เฮาเฮ็ดงานสิ้นเดือนเฮาก็ได้เงิน เฮาก็สิบ่ทุกข์บ่เครียด บ่ต้องถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่ล่ะพี่น้อง แต่ร่างกายของเราก็บ่ได้อำนวย กฐินก็เลยบ่ฝืนร่างกายค่ะพี่น้อง ไม่ฝืนแล้วก็มีเท่าใดก็กินเท่านั้นนะเนาะพี่น้อง ก็อันนั้นไปก่อน เพราะว่าชีวิตเฮามันบ่ได้อยู่ที่มีต้องมีได้หลาย เอาแค่ว่ากินแค่อิ่มใช้แต่พอเพียงจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กฐิน วันนี้เองกฐินก็โดนอากาศหนาวพี่น้อง ไข้บัดนี้เจ็บ เจ็บนำนี่นำนี่ ขี้มูกก็สืบจนหูดังกันนี่แล้วพี่น้อง ไข้หวัด เพราะว่ากฐินก็เป็นภูมิแพ้ เป็นหอบหืดเนาะ คันโดนอากาศอย่างนี้น่ะ โอ้ยพี่น้อง ยังว่าบัดนี้มื้อวานนี้ได้ออกแสง ได้ออกไปถ่ายคลิปไปหาผู้บ่าวถุงปุ๋ยนั่นล่ะพี่น้อง ไปหาผู้บ่าวถุงปุ๋ยนั่น ถืกลมถืกหยังแหน่หยังแหน่หลายอย่างนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้มื้อคืนนี้ก็ไข้ บัดนี้บ่ได้เกี่ยวกับอันใดดอก กับร่างกายเฮามันบ่สมบูรณ์อยู่แล้วเนาะพี่น้อง มื้อแลงก็สิออกกำลังกายได้บ่บุนี่ ยังว่าเนาะพี่น้อง โอ้ย โอกาสดีๆเข้ามา <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เราต้องยอมรับสภาพเรา แค่ให้เรามีแฮงกินอยู่ไปแต่ละมื้อก็พอแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กระถินเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามชีวิตเรื่องราวว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใด ก็สู้นำกันต่อไปเนาะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่ป่วยอยู่ก็สู้ไปด้วยกัน ใครที่ไม่ป่วยมีปัญหาด้านอื่นทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สู้ๆ เด้อพี่น้อง สู้ๆ สู้ไปด้วยกัน บทชีวิตนี่อีกยาวไกลนะคะ แต่ละคนก็เจอสุขเจอทุกข์แตกต่างกันนะคะ สำคัญอยู่ที่ว่าใจเฮาต้องสู้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs>